กับผมทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้แถลงข่าวนะครับในวันนี้เราไปเริ่มต้นกันที่สถานการณ์ของโรคโควิด -19 กันเลยนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ก็สถานการณ์การพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้56รายเป็นรายใหม่ที่เราพบในวันนี้แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับก็เราก็ต่ำกว่า50รายนะครับขออภัยนะครับต่ำกว่า100รายมาเป็นเวลาประมาณ 15-16 วันมาแล้วนะครับดังภาพที่ท่านเห็นก็